เป็นไงล่ะไอ้ปืดฝีมือข้ายังแม่น
ก็พอได้อยู่นะครับพี่ป๊อตแต่ไอ้แบบเนี้ยมันดูธรรมดาไปป่ะ
ฮะ
ต้องแบบนี้สิยิงโดยไม่มองแบบโรนัลดินโญ่
เอางั้นเลยเหรอ
เป็นไงลูกพี่โดนแม่
เต็มเต็มเลยว่า มันเจ็บนะเว้ยไอ้พวกเด็กเวร ถ้าเกิดพิการหรือเป็นอะไรขึ้นมาจะทำไง พวกแกจะรับผิดชอบไหวเหรอ
แย่ แย่แย่แล้วก้อนหินไปโดนหัวคนน่ะ ทำไงดีหัวแตกเลยด้วย
แกใช่ไหมที่ยิงหนังสติ๊กไปโดนหัวข้าฉันเป็นคนทำเองฉนฉันต่างหากเป็นคนทำหัวนายแตกฮะ
ลูกพี่ป๊อต
แกเป็นคนทำเหรอ ผมเองครับขอโทษจริงๆครับ ดูก็รู้ว่าแกออกรับแทนเพื่อนพวกโชว์แมนอย่างแกเนี่ยน่าอัดกว่าเยอะ
ลูกพี่ป๊อตทำบ้าอะไรวะไม่ได้ตั้งใจนี่นาขอโทษแล้วด้วย
อืม
น่ากลัวชะมัดเลย
ทำอะไรกันอยู่เสียงดังเชียว
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยตำรวจสายตรวจผ่านมาพอดี
เฮ้ยนั่นมัน
ใช้ความรุนแรงกันนี่นาต้องลงไปดูหน่อยแล้ว
ช่วยด้วยครับคุณตำรวจหมอนี่ทำร้ายร่างกายเพื่อนผมนะครับ
โอ้โห หมอนั่นมัน
มีอะไรหรือเปล่าครับคุณตำรวจ
ไม่ไม่มีอะไรครับ
เอาเฮ้ยเป็นอะไรไปอะ
หมอนั่นมันลูกชายของท่านสารวัตรใหญ่นะสิ
ผมถามว่ามีอะไรหรือเปล่าคุณตำรวจถ้าไม่มีก็ไปได้แล้วล่ะไม่เห็นมีอะไรเลยนี่จริงไหม
ครับรับทราบครับ
เป็นบ้าอะไรของพวกแกเนี่ยพวกแกเป็นตำรวจไม่ใช่เหรอ
หนีไปนายหนีไปซะตรงนี้ฉันจัดการเอง
แต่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 ว่า
รีบไปซะ
ขอโทษนะครับลูกพี่
โอ้โอ ถ้าปล่อยให้มีคนรอดไป แล้วไปบอกคนอื่นว่ามีตำรวจละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แบบนี้จะทำไง ฉันว่าพวกนายคงไม่ได้อยู่เป็นสุขแน่ๆเลยวะ
ไปจัดการให้ครับ
เดี๋ยวจะไปจัดการให้ครับ หยุดเลยไอ้หนู
เฮ้ยยอมให้จับซะดีๆอย่าหนีนะ
ต้องไปตามคนมาช่วยลูกพี่ป๊อต
บ้าเอ้ยถ้าปล่อยมันหลุดรอดไปได้มีหวังพวกเราโดนไล่ออกแน่
หน่อยข้างหน้าเป็นทางตันเหรอเนี่ย
มันจะปีนกำแพงหนีไปแล้ว
เฮ้ยแสบนักนะไอเด็กเวรเอ้ยกลับมานี่นะ
กลับมานะ
กลับมาแล้วเหรอเจ้าตัวดี
พี่คิงช่วยลูกพี่ป๊อตด้วยลูกพี่ป๊อตโดนอันธพาลทำร้ายอยู่นะครับ
เอ๊ะว่าไงนะรถนี่อยู่ไหนอะ
พวกผมไปเล่นกันอยู่ที่สนามหลังโรงเรียน
สนามหลังโรงเรียนเหรอ
ทำฉันบาดเจ็บแบบนี้มันต้องชดใช้เท่าไหร่กันนะ ว่าแต่แกเนี่ยจนชะมัดทั้งกระเป๋ามีแค่ยี่สิบเนี่ยนะ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าจะมีของดีอยู่เหมือนกันนี่หว่า ฉันเองไม่ชอบใส่อะไรพวกนี้ด้วยสิ แต่ถ้าเอาไปจำนำจะได้เท่าไหร่กันนะ แต่อาจจะพอเยียวยาฉันก็ได้ อย่าเอามือสกปรกของแกมาจับสิ่งนี้นะ นี่มันเป็นของสำคัญของฉัน แสดงว่า คงขายได้ราคาดี
ยังไม่ถึงอีกอะปึ๊ด
ทางนี้พี่อยู่ทางด้านหลังเนี่ย นั่น
ป๊อตเป็นอะไรหรือเปล่าใครทำกับนายแบบนี้
ผมขอโทษครับพี่ ผมขอโทษที่ผม เก็บรักษาของดูต่างหน้าของพ่อแม่ไว้ไม่ได้
ไม่เป็นไร นายไม่เป็นไรมากกว่านี้ก็ดีแล้วรีบพาป๊อตไปโรงพยาบาลกันเถอะ
ครับ
ใครที่มันทำเรื่องชั่วร้ายแบบนี้ มันต้องชดใช้
อ๋อเหมือนได้ยินเสียงใครเห่าหอนเลย
โปรดติดตามตอนต่อไป
หากชื่นชอบการ์ตูนเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ